นักสู้แห่งจักรวาล Gridman Universe Fighter กริดแมนในร่าง Universe Fighter เกิดจากการเคลียร์ใจกันระหว่างฮิบิกิยูตะและกริดแมน จากที่กริดแมนรู้สึกผิดที่พลากช่วงเวลาของฮิบิกิยูตะไปในซีรีส์ SSSS Gridman ทั้ง 12 ตอนทำให้กริดแมนถูกครอบงำด้วยความชั่วร้ายบางอย่าง แต่ก็ได้ความร่วมมือจากชินโจอากาเนะทำให้ทั้งสองได้เคลียร์ใจกันสำเร็จทำให้เกิดการรวมร่างกันระหว่าง multiverse ต่างๆ โดยอิงจากภาพร่างที่ยูตะ ริกะ อุซุมิ โยโมกิ ยูเมะ และจิเซวาดขึ้น ในร่างนี้กริดแมนจะมีพลังเพิ่มขึ้นแบบไร้ขีดจำกัด และมี Trijuster สีน้ำเงินอยู่ที่แขนและขา ที่จะคอยปล่อยอนุภาค Fixer Beam ออกมาระหว่างการต่อสู้ คอยซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง และ Grid Beam ท่าไม้ตายของกริดแมนก็มีพลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และมีสีสันที่เปล่งประกายไปด้วยสายรุ้ง และเมื่อกริดแมนรวมร่างกับบิ๊กโกเบิร์นจะเข้าสู่รูปแบบการใช้งานลำแสง Hyper Fixer Beam Hyper Fixer Beam คือลำแสง Fixer Beam ที่ถูกยิงออกมาจาก Trijuster ที่แขนและขา มีขนาดและอนุภาคที่หนาแน่นกว่า Fixer Beam ทั่วไป จึงสามารถซ่อมแซมทุกสิ่งได้ในวงกว้างอย่างต่อเนื่อง เมื่อ Gridman Universe Fighter ไดนาเซนอนและบิ๊กโกเบิร์นรวมร่างกัน จะเกิดเป็นพลังใหม่และกลายเป็นซุปเปอร์ยอดมนุษย์ราชามังกรประกอบร่างโรคไคเซอร์กริดแมนคือร่างอภิมหาสุดยอดที่รวมพลังระหว่างกริดแมนและไดนาเซนอน โดยมีบิ๊กโกเบิร์นเป็นสื่อกลาง จึงเกิดเป็นร่างนี้ขึ้นมา และนี่คือ